เวลาเราหาตัวผกผันเนี่ยนะคะ เราก็จะหา arc sin อย่างเช่น y เท่ากับ sin x คือรูปนี้นะคะ ถ้าเกิด arc sin ก็คือรูปนี้คือสีเขียวนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าโดเมนของ y เท่ากับ sin x เนี่ย มันก็คืออยู่ระหว่างอะไรคะ โดเมนของมันก็คือปิดลบ1ปิดลบพายส่วน2กับปิดพายส่วน2นะคะ ส่วน range ของมันก็คืออะไรคะ ปิดลบ1ปิด1นะคะ ทีนี้พอเรามาดูในรูปของ arc ปุ๊บเนี่ย โดเมนของ arc เนี่ยนะคะ โดเมนของมันก็คือเป็นปิดลบ1ปิด1นะคะ ส่วน range ของมันเนี่ยก็คือมุมก็คือเป็นปิดลบพายส่วน2ปิดพายส่วน2นะคะ ถ้าเราจำง่ายๆเลย ถ้าเกิดโจทย์ถาม arc sin คือโจทย์ถามมุมนักเรียนนั่นเองว่ามุมอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น arc sin ลบ root 3ส่วน2โจทย์ต้องการถามว่ามุมอะไรที่มีค่าไซน์เป็นลบ root 3ส่วน2นะคะ แต่ทีนี้เนื่องจากว่า arc sin เนี่ยต้องเป็นฟังก์ชันนะคะ แสดงว่ามุมที่มันจะใช้ได้เนี่ยค่าของมันมุมของมันก็คือเป็นลบพายส่วน2ถึงพายส่วน2นั่นเอง ทันไหมลูก จำง่ายๆว่าถ้าโจทย์ถาม arc sin คือโจทย์ถามมุมนะคะ โจทย์ถามมุมหนูนะคะ ว่ามุมอะไรได้ไซน์เป็นลบ root 3ส่วน2โดยที่มุมที่เป็นคำตอบเนี่ยต้องอยู่ระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น quadrant ที่ 4 ก็คือเป็นมุม 60 องศาตรงนี้นะคะ ทันไหมคะ เพราะนั้นข้อนี้ตอบ arc sin ลบ root 3ส่วน2เท่ากับลบพายส่วน3นะคะจำง่ายๆว่าถ้าเกิดโจทย์ถาม arc sin arc cos arc tan คือโจทย์ถามมุมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าสรุปตรงนี้โจทย์ถามหามุม y เท่ากับ arc sin x มุมที่เป็นคำตอบก็คือจะอยู่ตั้งแต่ลบพายส่วน2ถึงพายส่วน2นะคะ ถ้าเกิด arc cos นะคะ มุมที่เป็นคำตอบก็คือ0ถึงพายนะคะ ถ้าเกิดโจทย์ถาม arc tan มุมที่เป็นคำตอบก็คือลบพายส่วน2ถึงพายส่วน2แต่เป็นเปิดเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชัน tan ที่พายส่วน2กับลบพายส่วน2เนี่ยมันหาค่าไม่ได้นะคะ มันหาค่าไม่ได้ ทีนี้หนูมาดูตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มทำนะอย่างเช่นตัวอย่างที่ 6 โจทย์ถามว่าไซน์เท่ากับ arc cos ลบ1ส่วน2ตัวอย่างที่ 6 นะลูก อ่ะทีนี้หนูก็ดูว่า arc cos เนี่ย arc cos คำตอบที่ได้เนี่ยมันจะเป็นมุม มันจะเป็นมุมนะคะ มันจะมุม นักเรียนก็ให้ arc cos ลบ1ส่วน3เท่ากับเซตา นะคะ โจทย์ต้องการรู้ว่านักเรียนต้องหามุมก่อนอะไรนะคะ มุมอะไรที่มีค่า cos เท่ากับลบ1ส่วน3อ่ะแต่ที่ครูบอกว่าให้หนูดูวงกลม1หน่วยเป็นหลักนะคะ ถ้าเกิดไซน์ก็คือฮัลโหลถูกไหมคะ ถ้าเกิดดูรูปวงกลม1หน่วยไซน์เป็นฮัลโหลก็คืออยู่ระหว่าง0ถึง เอ้ยไม่ใช่ ลบพายส่วน2ถึงพายส่วน2ก็จะเป็นไซน์ถูกไหมคะ ถ้า cos ก็คือวางก็คือตั้งแต่0ถึงพายนะคะ เพราะนั้นมุมอะไรที่ได้ cos เป็นลบ1ส่วน3เมื่อเซตา มากกว่าเท่ากับ0น้อยกว่าเท่ากับพาย cos ของมุมอะไรคะ มีไหม ไม่มี หรือไม่รู้ ไม่รู้ อ่ะ เราอาจจะไม่รู้ อ่ะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ เรารู้ว่า cos ของมุมเนี้ยมีค่าเป็นลบ1ส่วน3แต่โจทย์ต้องการหาไซน์เซตา ถูกไหมคะ ซึ่งเป็นมุมเดียวกับ cos นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวแทนใหม่นะ เดี๋ยวอาจจะเร็วไป เนื่องจากว่า arc cos เนี่ยมีค่าเท่ากับเซตา เดี๋ยวครูเขียนให้ละเอียดนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นไซน์เซตา อ่ะ ไซน์เซตา ดังนั้นนักเรียนเอามาวาดรูปได้เลยค่ะ cos ที่ติดลบ แสดงว่าต้องอยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่คะ cos ติดลบ 2 นะคะ เพราะว่าเราเลือกมุมตั้งแต่ 0 ถึงพาย 0 ถึงพาย นั่นหมายความว่า cos ที่ติดลบอยู่ใน quadrant ที่ 2 นะคะ cos ของมุมเซตานี้มีค่าเท่ากับ1ส่วน3ชิดส่วนฉาก แกนนี้ติดลบ ถูกไหมคะ แกนนี้ติดลบ แสดงว่าด้านตรงนี้มีค่าเท่าไหร่คะ รูท3กำลัง2ลบ1กำลัง2มีค่าเท่ากับ รูท9ลบ1เหลือ8รูท8รูปอย่างง่ายคือ2รูท2ทันไหมคะ ตรงนี้ได้มีค่าเป็น2รูท2ไม่หลับลูก นะคะ ได้มีค่าเป็น2รูท2นะคะ เพราะนั้นไซน์เซตาก็คือข้ามส่วนฉาก เพราะนั้นของมุมนี้เป็นมุมเดียวกัน มุมนี้เป็นมุมเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าไซน์เป็นข้ามฉากก็เป็น2รูท2ส่วน3 อ่ะเพราะนั้นข้อนี้ตอบ2 รูท 2ส่วน3นะคะ ทันไหมคะ arc sin arc cos arc tan ทันไหม ทันนะ อ่ะ ทีนี้ถัดไปนะคะเป็นตัวอย่างที่ 7อ่ะลองดูตัวอย่างที่ 7 นะคะ ตัวอย่างที่ 7 ตัวอย่างที่ 7 โจทย์บอกว่า arc tan x บวก arc tan y มีค่ามากกว่าพายส่วน 2 นะคะ ทีนี้ arc tan เนี่ยมันคือมุมใช่ไหม ครูจะให้ตัวนี้แทนด้วยมุม A ตัวนี้แทนด้วยมุม B นั่นหมายความว่ามุม A บวกมุม B ต้องมีค่ามากกว่าพายส่วน 2 นะคะ มุม A บวกมุม B ต้องมีค่ามากกว่าพายส่วน 2ค่ะ เพราะนั้นกำหนดให้ A แทน arc tan x B แทนมุม arc tan y นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเขียนสมการใหม่ได้ว่า a บวก b มากกว่าพายส่วน 2อ่ะ a บวก b มากกว่าพายส่วน 2ถ้าเกิด a แทน arc tan x ก็หมายความว่า a เท่ากับ arc tan x ไปเลย ครูขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นเท่ากับแทนได้ปะ ทันปะ ไม่ทัน ถ้าไม่ทันเขียนเป็นเท่ากับได้ไหม a แทนมุม arc tan x ถูกไหมคะ แสดงว่า แทนของมุม a มีค่าเท่ากับ x แล้วก็แทนของมุม y มีค่าแทนของมุม b มีค่าเท่ากับ y ถูกไหม แทนของมุม b มีค่าเท่ากับ y อ่ะทีนี้ a บวก b มากกว่าพายส่วน 2อ่ะ ทีนี้แทนมันจะอยู่ช่วงระหว่างอะไรคะ มุม a จะอยู่ช่วงระหว่างอะไร เมื่อ a มากกว่า อะไรคะ ลบพายส่วน 2 น้อยกว่า พายส่วน 2 เหมือนกันนะคะ เมื่อ b มากกว่าลบพายส่วน2น้อยกว่าพายส่วน2โอเค อันนี้คือที่เราได้จากโจทย์นะ ทีนี้เราจะแสดงว่า arc tan x บวก arc tan y ลบ arc tan ตัวนี้มีค่าเท่ากับ0ตรงนี้ถ้าเกิดเราเขียนเล่นๆนะ เรารู้แล้วตรงนี้เป็น a ตรงนี้บวก b ทีนี้เรากำลังจะดูว่าไอ้ arc tan ตรงนี้มีค่าเท่ากับ a บวก b นะในนี้นะ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดนักเรียนนำสมการที่1บวกสมการที่2ถ้าหนูเอาสมการที่1ครูให้ตรงนี้เป็นสมการที่1ตัวนี้เป็นสมการที่2นะคะ ถ้าหนูนำสมการที่1บวกกับสมการที่2จะได้ แทน a บวกแทน b แทน a บวกแทน b เท่ากับ x บวก y เมื่อ เมื่อ a บวก b มากกว่า เท่าไหร่คะลบพายส่วน2บวกกับลบพายส่วน2ก็คือลบพายแล้วก็น้อยกว่าอะไรคะน้อยกว่าพายทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้มันอยู่ในรูปอย่างเนี้ยนั่นหมายความว่านักเรียนต้องเอาแทนของมุม a บวก b ถูกไหมคะต้องการรูปเนี้ย หนูลองหาแทน a บวก b ให้ครูหน่อยลูก แทน a บวก b มีค่าเท่ากับแทน a บวกแทน b ส่วนด้วย1ลบแทน a แทน b ถูกไหมคะแทน a มีค่าเท่ากับ x แทน b มีค่าเท่ากับ y หารด้วย1ลบ x y นักเรียนได้แบบนี้ใช่ไหมลูก ได้แบบนี้ แสดงว่า arc tan ของมุม x บวก y หารด้วย1ลบ x y มีค่าเท่ากับอะไรคะ a บวก b นั่นคืออะไรนักเรียน นั่นคือนักเรียนก็แทนค่าลงไปในสมการด้านบนใช่ไหมลูก นั่นคือนักเรียนจะได้เป็น arc tan x บวก arc tan y arc tan x บวก arc tan y ลบ อยากให้มันอยู่ในหน้าเดียวกัน ไม่พอ อ่ะ นั่นคือ arc tan x เดี๋ยวนะ อ๋อ arc tan x บวก arc tan y ลบ arc tan x บวก y หารด้วย1ลบ x y นักเรียนก็แทนค่าลงไปเลยใช่ไหมคะ arc tan x คือมุม a บวก b ลบกับนักเรียนได้ arc tan x บวก y หาร1ลบ x y ได้ a บวก b เพราะนั้นบวกกันก็จะได้เท่ากับ 0 ทันไหมลูก บวกกันได้เท่ากับ 0 ก็ตรงตามที่โจทย์ให้หนูแสดงว่าตัวนี้บวกกันแล้วได้เท่ากับ 0 ทันไหมคะ ทันนะ พอ arc tan เสร็จแล้วมันก็จะเป็นมุมใช่ไหมอ่ะ ทีนี้ไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า ถ้าโจทย์ถาม arc tan ก็คือโจทย์ถาม arc คือโจทย์ถามมุม โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนเปิดไปหน้านี้ ค่ะลูก โอเค อ่ะ ถ้าเกิดโจทย์ถาม arc คือโจทย์ถามมุมนะคะ อันนี้เสร็จไหมคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกแล้วลูกสู้ๆ ทีนี้นักเรียนดู ครูบอกว่า arc sin เนี่ยให้หนูจำว่ามันเป็นฮัลโหลใช่ไหมลูก ฮัลโหลง่ายๆ แต่ดูที่วงกลม1หน่วยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเป็น cos arc cos ที่ได้มันจะอยู่ระหว่าง0ถึงพายตั้งแต่0ถึงพายวางแล้วก็ฮัลโหล ถ้าเกิด tan ก็อยู่ระหว่างลบพายส่วน2กับพายส่วน2ซึ่งเราจะไม่รวม2จุดนี้เพราะมันหาค่าไม่ได้ ทีนี้โดเมนคืออะไรนักเรียน โดเมนคืออะไรลูก X ถูกไหมคะ x ขอบเขตของมัน range ของมันจะเป็นค่ามุมกรณีที่เป็น arc โดเมนนักเรียนก็คิดง่ายๆว่าไซน์ของมุมพายส่วน 2 มีค่าเท่าไหร่ไซน์ของพายส่วน 2 มีค่าเป็นไซน์ของมุมลบพายส่วน 2 เป็นลบ1 cos ของพายส่วน 2 มีค่าเป็น 1 ถูกไหมคะ เพราะนั้นมันเลยอยู่แล้วอยู่ตั้งแต่ 1 กับลบ1 ตรงนี้ อันนี้ในทำนองเดียวกันถ้าโจทย์ถามโดเมน หนูก็ดูว่า cos 0มีค่าเท่าไหร่ cos 0มีค่าเป็น cos 0มีค่าเป็น 1 cos พายมีค่าเป็นลบ1แต่เวลาเราตอบช่วงเราจะตอบจากน้อยไปมาก นะคะ เราเลยเป็นปิดลบ1ปิด1มุมก็เหมือนกันตอบจากน้อยไปมาก นะคะ ในทำนองเดียวกัน tan พายส่วน 2มีค่าเป็นหาค่าไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นโดเมนเนี่ยกราฟของ tan มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เลื่อนขึ้นไปกราฟของ tan นี่กราฟของ tan จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นโดเมนของกราฟ tan ก็เลยเป็น R จำนวนจริง นะคะ โดเมนของกราฟ tan ก็เลยเป็น R ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้หนูฝึกทำแล้วลูก อย่าเพิ่งเบื่อครูอีกนิดนึง อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่3ถึง6ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ทำเลยจริงๆนะคะไซน์ของ tan inverse root 3ส่วน2ตรงนี้นักเรียนตอบได้ก็คือต้องเป็นมุมใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็น arc มันเป็น arc มันเป็นมุม อ่ะครูถามนักเรียนว่า tan ของมุมอะไรมีค่าเป็น root 3ส่วน2 tan ของมุมอะไรลูก มีค่าเป็น root 3ส่วน2เมื่ออะไรคะ เซตามีค่ามากกว่า ลบพายส่วน2น้อยกว่าพายส่วน2 tan ของมุมอะไรได้ root 3ส่วน2มีไหม มีไหม มีไหมมีไหม ไม่มี อ่ะ ถ้าไม่มี โจทย์ถามไซน์ของ tan inverse root 3ส่วน2ซึ่ง tan inverse เนี่ยมันคือมุมถูกไหมคะ เราให้ว่ามันคือเซตานะคะ ครูให้ tan inverse root 3ส่วน2มีค่าเท่ากับเซตา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราต้องการหาไซน์เซตาแล้วเราต้องการหา tan ที่ได้เป็น root 3ส่วน2มุมอยู่ด้านบน แต่ tan มีค่าเป็นบวก ถ้า tan มีค่าเป็นบวกแสดงว่าอยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่ ตั้งแต่ลบพายส่วน2น้อยกว่าพายส่วน2แทนมีค่าเป็นบวกแสดงว่าอยู่ใน quadrant ที่1ถูกไหมคะ ถูกไหมคะแทนเป็นบวกอยู่ใน quadrant ที่1ที่ quadrant ที่1แทนมีค่าเป็น root 3ส่วน2ข้ามจากชิดจากข้ามชิด ถูกไหมแสดงว่ามุมตรงนี้จะมีค่าเท่าไหร่มุมเนี้ย มุมนี้ก็เป็น root ของ root 3กำลัง2บวก2กำลัง2ซึ่งมีค่าเท่าไหร่คะ3บวก4 3บวก4เท่าไหร่ลูก root 7ถูกไหมคะได้ root 7เพราะฉะนั้นไซน์เซตาไซน์ของมุมนี้มีค่าเท่าไหร่คะข้ามฉากก็จะเป็น root 3ส่วน root 7ถูกไหมคะ root 3ส่วน root 7ทำให้ส่วนไม่ติด root หนูก็ต้องคูณด้วย root 7ส่วน root 7เพราะฉะนั้นคำตอบของมันคือ root 21ส่วน7นี่คือคำตอบ นะคะข้อนี้ตอบ root 21ส่วน7นะคะอ่ะให้นักเรียนเก็บโทรศัพท์ก่อนเก็บโทรศัพท์เก็บ iPad ก่อนแล้วตั้งใจเรียนก่อนลูก นะคะใคร iPad กลางอยู่ไม่ใช้เรายังไม่ใช้ iPad เลย นะคะโอเคจะได้มีสมาธิเนาะอ่ะทีนี้ นักเรียนดูข้อถัดไปตัวอย่างที่4นะคะ ตัวอย่างที่4ครูก็ให้ sin inverse ของ1ส่วน3มีค่าเท่ากับเซตาก็คือตรงเนี้ยมีค่าเท่ากับมุม มีค่าเท่ากับมุม อ่ะทีนี้หนูรู้ไหมว่าไซน์ของมุมอะไรได้1ส่วน3ไม่รู้อ่ะแสดงว่าเราไปหาคอสของมุมแทนแล้วกันเดี๋ยวเราไปวาดรูปทีหลังซึ่ง เมื่อ มุมที่เป็นอาร์คเนี่ยไซน์ก็คือ ฮัลโหลใช่ไหมฮัลโหลมุมจะอยู่ตั้งแต่ลบพายส่วน2ถึง พายส่วน2ทันใช่ไหมคะลบพายส่วน2ถึงพายส่วน2แสดงว่ามันจะอยู่ใน quadrant ที่1กับ4นั่นเอง อ่ะ ทีนี้หนูดูไซน์มีค่าเป็นบวกไซน์มีค่าเป็นบวกแสดงว่าอยู่ใน quadrant ที่1ถูกไหมคะที่ quadrant ที่1เซตามีค่าเท่ากับข้ามฉากก็คือ1ส่วน3อ่ะ1 3ทีนี้เราต้องการหา cos ไซน์ inverse 1ส่วน3ไซน์ inverse ก็คือ arc ไซน์นั่นเองก็คือได้เป็นเซตามันจะตอบเป็นมุมเพราะฉะนั้นมุมนี้มีค่าเท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ยด้านนี้ 3กำลัง2ลบ1กำลัง2รูท9ลบ1ได้รูท7นะคะ เพราะนั้นข้ามฉากชิดฉากก็เป็นรูท7ส่วน3อะไรนะ รูท8ขอโทษทีลูก หรือเท่ากับ2รูท2เพราะนั้นข้อนี้ตอบ2รูท2ส่วน3โอเคนะคาบหน้าเราจะจบเรื่อง arc cos แล้วนะคะ การบ้านอย่าเพิ่งวางลูก การบ้านนะคะ การบ้านตรงนี้หน้า36ครูให้หนูทำข้อคู่แล้วใช่ไหมลูก วันนี้นะคะ
2 หรือ 2 หรือ 3
เดี๋ยวครูดูข้อที่มันแปลกๆเดี๋ยวให้ไปทำหน้า37 38มาด้วยนะคะ ข้อคู่เหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้อาจจะทำเยอะหน่อยนะคะ หน้า36สั่งการบ้านคาบที่แล้ว วันนี้หน้า37 38นะคะ ไปทำการบ้านมา ส่งวันไหนคะ ส่งการบ้านวันไหนลูก ส่งการบ้านวันอังคารหน้า เพราะว่าวันจันทร์เราสอบนะคะ ส่งการบ้านวันอังคารหน้า ทีนี้รอดอก็ต้องไปตามทำมาด้วย